ปอสุชาตาช่วงศรีในฐานะ Miss World สองพันยี่สิบห้า นะคะ โดยโอปอเลือกที่จะสวมใส่ชุดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ในสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ออกแบบและตัดเย็บโดยแบรนด์ราเมศนะคะ อยากจะบอกว่างดงามและสวยงามมากๆ แต่เชื่อว่าหลายคนนะคะที่ยังไม่ move on จากการประกาศผล Miss World ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เพราะแอนเนี่ยก็ยังดูไม่จบเลยนะคะ ดูตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ผลประกาศ อ่า Miss World ปี สองพันยี่สิบห้า East Thailand ก็คือว่ายังวนอยู่ตลอดเลยนะคะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ เพราะว่าเชียร์โอปอลมาตั้งแต่ตอนประกวด Miss Universe แล้วนะคะ อยากบอกว่าโอปอลขยันนะคะ และอดทนนะ แล้วก็สู้จริงๆนะคะทุกคนค่ะ วันนี้แอดมีประวัติของน้องโอปอลแบบคร่าวๆมาฝากทุกคนค่ะ โอปอลนะคะ สุชาตาช่วงศรีปัจจุบันค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี เธอมี เธอเป็นสาวภูเก็ตนะคะ มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร โอปอลเติบโตที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ครอบครัวทำอาชีพธุร- ธุรกิจส่วนตัว เป็นธุรกิจโรงแรมชื่อ Home Place Hotel นะคะ อยู่ใจกลางเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตค่ะ โอปอลจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา และปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาที่คณะรัฐศาสตร์สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พูดได้ทั้งหมด สาม ภาษานะคะ ก็คือไทย อังกฤษ และจีน เนื่องจากเรียนโรงเรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เด็กค่ะ และจบสายศิลป์จีนนะคะ จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา โอปอลนะคะ ฝ่าฟันจนคว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และในเวที Miss Universe เธอก็ทำมันได้ดีมากๆนะคะ โดยคว้ารองอันดับ สาม มาครองได้แบบน่าชื่นชมค่ะ ของจริงก็คือของจริงนะคะ โชคชะตาพาโอปอลมาเป็น Miss World Thailand ปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะแลกมากับการถูกปลดจากตำแหน่งรองอันดับ สาม Miss Universe ชนิดที่เสียมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั่วโลกนางงาม แต่โอปอลนะคะ บอกว่าเธอเคารพการตัดสินใจของกอง Miss Universe ค่ะ เธอทำทุกอย่างเต็มความสามารถและทำให้ทุกคนเห็นอย่างประจักษ์แล้วว่าเธอต่อสู้บนเวที Miss Universe และวันนี้ความพยายามก็ไม่ทำร้ายใครนะคะ โอปอลสุชาตาช่วงศรีค่ะ ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ทุกอย่างจนคว้ามงกุฎ Miss World มาให้คนไทยได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ เป็นมงฟ้ามงแรกของคนไทยนะคะ และเป็นมงที่คนไทยเฝ้ารอมานานถึง เจ็ดสิบสอง ปีด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มมีการประกวด Miss World นะคะ ก็คือคนไทยยังไม่ได้ครองมงนี้เลยนะคะ และโอปอลเป็นคนแรกค่ะ